กลัวว่าจะมองไม่ชัด
แต่ในนี้เขาไม่ว่านี่ในนี้เต้นแรงแค่ไหนก็ได้ใช่ปะ
ที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูป
เออ มา ข้าจะเป็นรูปตัวเอ็ม จัดจ้า อ่ะแล้วเบาๆหน่อยก็ได้เราต้องเต้นเบาๆเหรอ
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาแล้วขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M ขอ ฉันแค่อยากจะขอจากเธอ มันก็เป็นแค่เรื่องเดิมๆช่วยขยับขาเป็นรูปตัว M ได้ไหม แล้วฉันจะไม่ขออะไร มันคือคำพูดจากใจ I just wanna see your sexy legs baby ไม่มีใคร baby I'm solo baby I'm high ยิ่งกว่าเสกโลโซไม่สำคัญว่าเกิดก่อนเกิดหลังแต่ฉันไม่ได้ทิ้ง Mary Jane ไว้ที่ห้องมาวัดหวังฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาแล้วขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M
เมื่อในงานพร้อมมาเต้นรำแล้วก็พลิกไหล่เธอรู้จักไหมไทยบัตเอลสเล็กแล้วก็บิ๊กใหญ่
ได้โปรดจะถอยขยับห่างเลยก็ทำมันอย่างเคยหากพร้อมแล้วก็ทางเลยจนจันกระจ่างจวบจนฟ้าสางเลย
เมื่อคืนนะพี่ไม่พร้อมมันต้องมีรอบแก้ตัว บอกให้น้องของพี่เท่าแขนรับรองสนุกแน่ชัวร์
24/7 ไม่มีพักเบรกถ้าเจอกับพี่รับรองว่าอักเสบ
ขยับเข้ามาให้ชิดพี่ไม่ร้ายเหมือนอย่างที่คิดเสียบเข้าไปให้มิดแล้วก็ซิบเบาๆว่ารักไม่บิด
ไม่มี snippet อย่างพี่เขาเรียกว่าตัวเต็มตอนซิเป็นเฮนเนสซี่เขาเพียงได้เห็นแค่ตัวเอง
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาแล้วขยับข้างซ้ายนั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M I just wanna see your sexy legs baby I just wanna see your sexy legs baby I just wanna see your sexy legs baby I just wanna See your sexy legs. Oh, baby girl, you know I want you. I want you to be my lady.
จบ แก้ตัวให้แล้วนะ ฉันแก้ตัวจากเมื่อกี้ให้แล้วนะ